เฮ้ยโดนแล้วพี่ลุง ของใหญ่ครับ คนหนักๆครับนั่นนะ นิ่งๆครับไม่รู้อะไรนะครับไอ้ขาวปะไม่รู้นะครับ อยู่ครับ อยู่เข้าไหนครับ พี่เตรียมสวิงขึ้นด้วย ออกกลางเลยครับนะนะ แรงดีมากครับ โอ้ยกดหนักๆครับนะ ปักไปกวางก่อนครับ บอกแล้วเดี๋ยวโดนนะครับนะนะ โอ้โหยาวๆนะครับ โอ้โหลุง